จบลงไปแล้วสำหรับสนามแรกกับ Funcup 2024 ที่สเตเดียม 889 พัทยาเพื่อเฟ้นหาตัวแทนตอนนี้เราได้ 3 ทีมเข้าป้ายคว้าชัยได้โควต้าภาคตะวันออกเป็นที่เรียบร้อย จะมีทีมไหนกันบ้างวันนี้เราจะมาทำความรู้จักพวกเขากัน ห้างทองเยาวราชบ้านเข้าเอ็กน้องเชลซีตัวแทนหนึ่งเดียวจากจังหวัดชัยภูมิงานนี้พี่แกไม่ได้มาเล่นๆเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มแจ่มจนเข้าป้ายมาเป็นอันดับหนึ่งจะไม่โหดได้ยังไงไหวพี่แกมีอดีตนักฟุตบอลอย่างสลาวุธมาสุขร่วมทีมอยู่ด้วยแฟนๆติดตามชมตามเชียร์กันได้เลยรับรองไม่ผิดหวังซ้อหนิงเอ็กป๊อปลองพีชสั่งลุยทีมเจ้าถิ่นคว้ารองแชมป์มาได้แต่เป็นที่น่าเสียดายเพราะนัดสุดท้ายพลาดโทษโดนเบียดชนะไปได้แบบเฉียดฉิวถึงจะได้ที่ 2 แต่บอกเลยพี่แกไม่ได้เป็นรองเพราะฝีเท้าดี confirm ทีมสุดท้ายกนิกา L&H X ออเดรถเช่าเชียงใหม่ตัวแทนจากนครราชสีมาเข้าป้ายคว้าตั๋วใบสุดท้ายมาจนได้หลังจากนัดชิงดำยิงไกลกว่าครึ่งสนาม 2 ลูกคว้าชัยเหนือพัฒนามอเตอร์ไปแบบเหนือชั้น และนี่คือ 3 ตัวแทนภาคตะวันออกที่จะเข้าไปชิงชัยที่กรุงเทพในรอบ 12 ทีมสุดท้ายงานหน้าเจอกันกับโซนภาคใต้ 10-11 กุมภาพันธ์นี้ที่สนามเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ต Funcup 2024 Live Your Dream Dare to Do.